لا تصعر خدك للناس อย่าตักกบรนะลูก สอนนิสัยลูกอีกอย่าง อย่าหันแก้มให้ผู้คนอย่างยโส อุลามะอธิบาย มุฟัสซิรีนบอก นั่นคือลุกมานสอนลูก อย่าหยิ่งจองหองนะลูก เราเป็นพ่อแม่จงสอนลูกให้ต่ำเข้าไว้ มันตะวาดอลิลละห์ ใครที่ยอมถ่อมตนเพื่ออัลลอฮ์ รอฟะอะฮุลลอฮ์ อัลลอฮ์จะยกเขาสูงขึ้น คนยิ่งต่ำ อัลลอฮ์ยิ่งยกเกียรติ เรายิ่งทำตัวต่ำ อัลลอฮ์ยิ่งยก ต่ำเพื่ออัลลอฮ์นะ ไม่ใช่ต่ำเพื่อโชว์คนนะ ต่ำเพื่ออัลลอฮ์ ตะวาดุ สอนลูกให้เป็นดังรวงข้าว ข้าวยิ่งแตกรวงมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งก้มต่ำมากเท่านั้น สอนลูกให้เป็นรวงข้าว ยิ่งหนูมีศักยภาพมากเท่าไหร่นะลูก หนูมีหน้าที่การงานนะลูก หนูมีความรู้นะลูก หนูเป็นใหญ่เป็นโตแล้วลูก หนูก้มไปเยอะๆนะลูก ถ่อมตัวนะลูก อย่าตะกับบรนะลูก หนูไม่มีความสามารถใดๆนะลูก อัลลอฮ์ให้หนูนะลูก สอนลูกให้อยู่แบบต่ำ แล้วจะครองใจมนุษย์ทั่วโลก ยืนเขย่ง ยืนได้ไม่ถึงชั่วโมงนะครับพี่น้อง แป๊บเดียวก็เมื่อย นั่นคือคนที่พยายามยกตัวเองให้ดูยิ่งใหญ่ แต่ถ้าคนอุ้มเรา 3 วันเรายังนอนสบายเลย เข้าใจไหมฮะ ไม่จำเป็นต้องยกตัวท่าน หากท่านดีจริง อัลลอฮ์ให้คนอื่นยกท่านเอง ไม่จำเป็นต้องเบ่งอำนาจตัวเอง หากท่านดีจริง อัลลอฮ์ ชื่อหนึ่งของอัลลอฮ์ อัลมุอิซ ผู้ที่ยกเกียรติ ผู้ที่ยกให้สูงส่งได้ คนถ้าอัลลอฮ์ยกยังไงใครก็กดไม่ลง แต่คนไหนที่อัลลอฮ์กด มนุษย์ทั้งโลกก็ยกเกียรติเขาไม่ขึ้น ดังนั้นวันนี้สอนลูกให้แสวงหาเกียรติจากอัลลอฮ์ และสอนลูกให้อยู่อย่างต่ำ สอนลูกให้ถ่อมตน สอนลูกให้รักคนจน ลูกอย่าตะกับบรนะลูก บาปที่อัลลอฮ์โกรธมาก หนึ่งในนั้นคือตะกับบร ริยะ หวังให้คนชม แล้วดูถูกคนอื่นต่ำ อัลลอฮ์โกรธมาก สอนลูก
คำว่าคนโอหังหรือยะโสเนี่ย เอาคำนิยามของศาสนา แล้วก็เขาเรียนไปเนี่ยไม่ได้ให้ไปตัดสินคนนะครับ แต่ถ้าเห็นว่ามันใช่ ก็ขอดุอาให้เขาเปลี่ยน ตะกับบรเนี่ย หรือคอยาลูนเนี่ย คือยะโสและโอหังเนี่ย หมายถึงบะตอรุลฮัก ไม่ยอมรับความถูกต้อง นี่ครับคนตะกับบรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลิกเนี่ยบางทีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ หรือบุคลิกของสตรีคนหนึ่งก็อาจจะดูเป็นคนขึงขัง ไม่ใช่ว่านุ่มนวลอย่างเงี้ย ไม่ใช่หมายความว่าเขา คือท่านไปนิยามคำว่าตะกับบรจากพฤติกรรมทางกายภาพอะ ไม่ใช่นะครับ คนโวยวายบางทีเสียงดัง เขาอาจจะมักกะโรแค่เขาเสียงดัง คือมันต้องมีฮุกกลม คือเขาเป็นคนเสียงดังอ่ะ การพูดเสียงดังก็แค่มักกะโรเอง แต่เขาเป็นคนรักถูกรักผิดครับผม แยกถูกแยกผิดได้ แต่ตะกับบรเนี่ยนิ่มเลยก็มีนะครับ แต่ใจนะไม่เอาเราของถูก นี่นิยามให้ถูกก่อน ท่านรอซูลเป็นผู้อธิบายไว้ บะตอรุลฮัก ไม่ยอมรับความถูกต้อง จะหวานแค่ไหนก็เหอะ ทำไมนี่คนตะกับบร เพราะว่าความถูกต้องคือความถูกต้อง อัลฮักกุอะฮักกุมินัลมิเราะ ความถูกต้องย่อมเป็นสัจธรรมเกินกว่าจะมาโต้แย้ง ต่อให้โต้มานิ่มๆในใจไม่บอกให้ใครรู้นั่นนะคนตะกับบร